สวัสดีครับก็มาต่อกันกับฟิสิกส์นิวเคลียร์กันนะฮะ ก็ในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับเราจะพูดถึงอะไรบ้างเนาะ ก็ถ้าทบทวนกับคราวที่แล้วก่อนนะฮะเรารู้ว่า ปฏิกิริยานิวเคลียร์ต่างๆนานาเนี่ย ก้อนหนึ่งสลายตัวไปเป็นอีกก้อนหนึ่งแล้วก็แถมให้ของแถมมาเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอนุภาคแอลฟาอนุภาคเบต้าโพซิตรอนหรือรังสีแกมมาซึ่ง ทุกตัวนี้จะมาของแถมเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือพลังงาน ในวันนี้นะครับในคลิปนี้เราจะมาดูว่าพลังงานเนี้ยมันคือค่าเท่าไหร่กันแน่นะครับ ก่อนอื่นเลย อันนี้เป็นสูตรเดียวที่ในหนังสือม.ปลายจะไม่ได้พิสูจน์ให้ดูนะครับว่ามาจากไหน แต่ครูได้มีทำพิสูจน์ไว้ให้ในเรื่องทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนะฮะ ก็เป็นฉบับที่ม.ปลายน่าจะพอดูได้นะครับ ทีนี้ ก็อธิบายไปคร่าวๆนะครับสมการนี้เนาะทำไมมันใช้ได้นะฮะถ้าเกิดไปดูวิธีพิสูจน์ของครูมาแล้วเนาะ เรามองโลกของพลังงานเนี่ยเรายังมองเหมือนเดิมเนาะคือพลังงานต้องเกิดจากการเคลื่อนที่กับการอยู่นิ่งๆเนาะ แต่ว่า เราจะไม่ใช้แค่คำว่าพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์แล้วเราจะใช้คำว่าพลังงานจลน์กับพลังงานที่อยู่นิ่งแทนนะครับ ซึ่งเรามองว่าเหมือนมี กล่องตัวหนึ่งบรรจุไอ้เจ้าก้อนอนุภาคนี้ไว้แล้วดูว่า ดูด้วยกรอบข้างนอกนี่แหละว่าข้างในเนี่ยมันเคลื่อนที่อะไรหรือเปล่าซึ่งสรุปว่ามันไม่เคลื่อนที่เนาะ ดังนั้น พลังงานรวมทั้งหมดของระบบนี้จะต้องใช้สมการของไอน์สไตน์คิดได้อยู่นะครับก็คือสมการซ้ายมือก้อนนี้ของเรา ทีนี้ต่อมา ในการคำนวณนะครับ เอาละในเรื่องของ หน่วยก่อน เรารู้หน่วย SI unit ของเขาทั้งหมดเนาะ C นะครับคือความเร็วแสง3คูณ10ยกกำลัง8เมตรต่อวินาทีแต่มียกกำลัง2ด้วยทั้งคู่เลยนะฮะ แต่ละหน่วยเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหแทนเข้าไปปุ๊บ มันออกมาเป็น10ยกกำลังติดลบอะไรไม่รู้ในหน่วยจูลเต็มไปหมดเขาเลยบอกว่างั้นเอางี้ละกันเรามาบัญญัติหน่วยใหม่ เราจะเรียกว่ามวล 1U นะครับเลขนี้เลยจะมีค่าเท่ากับ 1.67 คูณ10ยกกำลังลบ27 กิโลกรัม ซึ่งถ้าเกิดใครจำมวลโปรตอนกับมวลนิวตรอนได้นะฮะ ไปลองดูเนาะมันจะ 1.67 แล้วก็เลขไม่รู้ทศนิยมตำแหน่งที่ไหนที่มันจะเริ่มไม่ซ้ำกันนะครับ เราเลยยึดว่าเอาแค่3ตัวแรกนี้แหละประมาณนี้เอาละกันน่าจะง่ายที่สุดเท่าที่จะพอทำได้ครับ ทีนี้เราแปลงหน่วย ของสมการไอน์สไตน์นิดหน่อยนะครับมวลยังคล้ายๆเดิมแต่ว่าต้องเป็นหน่วย 1U แทนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาค่าคงที่ของแสงค่านี้ และ ค่าของอิเล็กตรอน อัดรวมกันด้วยวิชาคณิตศาสตร์เนาะ เราจะได้เลขค่าคงที่นี้มานะครับ ก็ เป็นอันว่าเวลาเราคำนวณในหน่วยในเรื่องนี้เราจะคำนวณด้วยหน่วยเมกะอิเล็กตรอนโวลต์แทนนะครับอ่ะทีนี้ความรู้เพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวในเรื่องถัดไปครูก็จะอาจจะพูดให้อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ เนื่องจากมวลมันมีค่าเท่ากับพลังงานเมกะอิเล็กตรอนโวลต์หารด้วย931เนาะในหน่วย U เราจะมองว่ามวล1 U เนี่ยจะมีหน่วยเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อ c กำลัง2แทน นี่จะเป็นอีกหน่วยหนึ่งของหน่วยมวลนะครับ จะเป็นหน่วยที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ในโลกของฟิสิกส์อนุภาคจะใช้เยอะนะครับอ่ะ ต่อไปการคำนวณเนาะ ทีนี้นะครับย้อนกลับไปในคลิปแรกเราครูมีพูดถึงคำว่า binding energy ไว้เนาะคือพลังงานที่ใช้ในการยึดเหนี่ยวระหว่าง อนุภาคภายในนิวเคลียสซึ่ง การคำนวณหาพลังงานนี้นะครับวิธีคำนวณเนาะให้เราเขียนแยกออกมาเป็น2ส่วน ส่วนที่มีการแยกออกขาดจากกันกับส่วนที่รวมกันเป็นนิวเคลียส1ก้อน เรารู้ว่าอนุภาคแอลฟาเนี่ยเกิดจากโปรตอน2ตัวนิวตรอน2ตัวรวมกันจะได้อนุภาคแอลฟาออกมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ให้เราหามวลของทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ถ้าในทฤษฎีดั้งเดิมแบบเป๊ะๆเลยนะฮะเราจะเลือกเชื่อว่ามวลทั้งสองฟากต้องเท่ากันไม่มีการสูญเสียพลังไม่มีการสูญเสียมวลเนาะ แล้วพลังงานก็มาจากการสลายของพลังงานพันธะอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ถ้ามองในระดับอนุภาคค้นพบว่าไม่ใช่แบบนั้นเพราะอะไรเนาะ ปรากฏว่ามวลทั้งสองฟากมันดันหนักไม่เท่ากันนะฮะเพราะว่า เราพยายามมอง โมเดลหรือมองแบบจำลองนี้ใหม่ว่า มวลบางส่วนที่ อนุภาคหลายๆตัวนี้มาเกาะรวมกันบางส่วนโดนดึงออกไปเพื่อไปใช้เป็นพลังงานยึดเหนี่ยวแทน โดยพลังงานนั้นมีค่าเท่าไหร่ให้อิงตามทฤษฎีของไอน์สไตน์นะครับ E เท่ากับ mc square อ่ะ นี่คือตัวทฤษฎีของเขาเนาะต่อไปวิธีคำนวณจริงๆละอ่ะเราก็จัดการหามวลให้เรียบร้อยนะครับแล้ว ให้มวลด้านซ้ายเป็นตัวตั้งมวลด้านขวาเป็นมวลติดลบเนาะเพราะมันจะมีค่าน้อยกว่า ซึ่งไอ้มวลที่มันน้อยลงเนี่ยพลังงานบางส่วนจะกลายเป็นพลังงานแทน เราเลยเวลาคำนวณเนี่ยเดลต้า E ของเราจะคำนวณออกมาได้เป็นบวกเสมอนะครับถ้าเรามองตามนี้ ทีนี้ เรามานิยามเพิ่มอีกคำหนึ่งเนาะเดลต้า M นะครับมีชื่อด้วยเนาะชื่อว่ามวลพร่องนะฮะเผื่อใครไม่รู้จัก วิธีทำโจทย์ในเรื่องนี้นะครับ ส่วนใหญ่ ไม่เกินเครื่องหมายบวก ลบ คูณ แค่นี้เลยนะฮะ แล้วส่วนใหญ่เลือกที่จะถามว่าพลังงานมีค่าเท่าไหร่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหานี่ครูไม่แทบจะไม่ค่อยเจอเลย ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์มีแบบไหนบ้าง มี 2 แบบเนาะ ฟิชชันกับฟิวชั่น แบบฟิชชันก่อนเนาะ แบบฟิชชันคืออะไรเนาะ แตกตัวออกนะฮะ ทีนี้มาดูกันเนาะ ดูจากสมการข้างล่างน่าจะงงนะครับ แต่ครูขอบอกไว้ก่อนว่ายูเรเนียม 235 ก้อนใหญ่มาก ในขณะที่นิวตรอน โอ้ ตัวกระติกหนึ่ง วิ่งไปชนกับยูเรเนียมปุ๊บ ปรากฏว่ามันหลุดออกมา กลายเป็นธาตุ2ตัว พร้อมนิวตรอน 3 ตัวที่มีพลังงานจลน์เหลืออยู่อันเนื่องมาจากทฤษฎีบทของ ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ ก็คือจะบอกว่าเมื่อโดนไอ้นิวตรอนยัดเข้าไปปุ๊บ ไอ้นี่แตกตัวออกกลายเป็นมีนิวตรอนหลุดออกมาแทน แล้วนิวตรอนพวกนี้จะเก็บพลังงานพวกนั้นไว้เนาะ และสูญเสียพลังงานตัวเองในรูปของพลังงานจลน์นะครับ แล้วไปชนกับยูเรเนียมตัวอื่นๆ อันนี้คือพูดถึง การทำพวกระเบิดปรมาณูนะฮะ หรือในโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ แล้วมันก็จะแตกต่อไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ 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 นะครับ เราจะเรียกปฏิกิริยานี้ว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ ก็อันนี้ใช้ในการทำทั้งพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์ในโรงงานไฟฟ้า แล้วก็ ใช้เป็นในตัวทำระเบิดนะครับ ก็ถ้าเกิดใครดูพวกเกี่ยวกับสารคดีเนาะ เขาก็จะบอกว่าการทำโรงงานไฟฟ้าเนี่ย ข้างอย่างแรกเลยเนาะ เขาจะใส่น้ำปริมาณมหาศาลเอาไว้เลย แล้วก็มีการยิงนิวตรอนออกมา ใส่อนุภาคดันๆเป็นชั้นๆเอาไว้ แต่เป็นชั้นที่แคบมากๆด้วยนะฮะ ไอ้แผ่นๆพวกนี้จะทำหน้าที่ดักไอ้นิวตรอนที่กำลังเคลื่อนที่ให้หยุดอยู่กับที่ จะได้หยุดการเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปอีกอันนึง ปฏิกิริยาแบบฟิวชั่นนะครับ แบบฟิวชั่นคือรวมตัวเนาะ ตามชื่อเขาเลย ฟิวชั่นเนาะ คือการรวมตัวของกันของอนุภาคขนาดเล็กพบในไหนบ้าง อย่างแรกเลยเนาะ คือดวงอาทิตย์ของเรา อันถัดมาเนาะ คือที่เราเจอกันตั้งแต่ยุคที่เกิด Big Bang การระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดใน ประวัติศาสตร์ของการกำเนิดกาแล็กซี่นะครับ ตามทฤษฎีของเขาเนาะ ก็มันเป็นการอธิบายว่ามันเกิดจากอนุภาคขนาดเล็กรวมๆกันปุ๊บแล้วก็ตู้มออกมาได้พลังงาน นะครับ ทีนี้ข้อสังเกตนะครับที่ครูคิดว่าเราน่าจะควรรู้เนาะ ทั้งการแตกตัวออกหรือการรวมตัวนะครับ ต่างให้พลังงานทั้งคู่เลย ไม่เหมือนปฏิกิริยาเคมีนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ก็ถ้าเข้าใจแล้วเนาะต่อไปนะครับคือการคำนวณของสองปฏิกิริยานิวเคลียร์นี้บ้างวิธีคำนวณยังเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากมันให้พลังงานมาเนาะแต่ดูมวลนะครับถ้าทุกคนบวกเลขปุ๊บเลขข้างบนนี้เนาะ มันจะยังเท่าเดิมอยู่ทั้งหมดนะฮะดังนั้น การคำนวณเดลต้า M ยังทำเหมือนเดิมนะฮะเอามวลด้านซ้ายตั้งลบด้วยมวลด้านขวา ทีนี้มาดูตัวโจทย์กันนะครับก็ครูขอเหมือนกับคราวที่แล้วแล้วกันเนาะจะขออนุญาตไม่กดเครื่องคิดเลขดูแล้ว แต่จะเก็บไว้ทุกคนลองคำนวณกันเองก็แล้วกันนะฮะอ่ะ มาข้อนี้ก่อนเนาะวิธีทำนะครับส่วนใหญ่ คุณครูยุคหลังๆอาจจะให้ธาตุมาเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคุณครูยุคก่อนจะใจร้ายหน่อยจะให้มาเป็นแบบนี้แทนเนาะเขียนดิวทีรอนแล้วให้ไปนึกเองว่าเป็นไฮโดรเจนตัวนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เขาถามว่าพลังงานยึดเหนี่ยวระหว่างนิวคลีออน ในนิวเคลียสมีค่าเป็นเท่าไหร่เนาะ ก็โดยกำหนดมวลโปรตอนเท่านี้มวลนิวตรอนเท่านี้อ่ะสิ่งที่เราต้องรู้นะครับคือเราต้องนึกก่อนว่าด้านซ้ายด้านขวาเราจะเขียนยังไง เขาถามถึงพลังงานยึดเหนี่ยวเนาะซึ่ง พลังงานยึดเหนี่ยวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันต้องเกิดเป็นดิวทีรอนบวกกับพลังงานยึดเหนี่ยวภายในนิวคลีออน ทีนี้เราจะเขียนด้านซ้ายเนาะเป็นโปรตอน ตัวหนึ่งกับนิวตรอนตัวหนึ่ง ข้างบนต้อง 1 1ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเขียนเครื่องหมายบวกก็เอาตามใจเลยนะฮะประมาณนี้ ทีนี้มาคำนวณหาพลังงาน binding energy ของเขากันเนาะว่าพลังงานยึดเหนี่ยวภายในนิวคลีออนเป็นเท่าไหร่ เราก็จัดการ หาเดลต้า M มาเนาะเท่ากับแล้วคูณด้วย931เดลต้า M ของเราเนาะจะเป็นมวลของโปรตอน บวกมวลของนิวตรอนเราลบด้วยมวลของ ดิวทีรอน แล้วคูณด้วย931ทีนี้ก็ดูก่อนมวลโปรตอนเป็นเลขอะไรก็ 1.007825 มวลนิวตรอนก็ 1.008665 อาจจะสังเกตเนาะเลขเขาจะใกล้ๆ1มากๆเนาะเพราะนิยามมาจาก 1.67 นั่นแหละนะครับ แล้วก็ลบออกด้วย 2.01410 แล้วคูณด้วย 931แล้วลองไปคำนวณมันได้เลขอะไร หน่วยจะเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์แน่นอนนะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับคือเหล็กบ้างทีนี้เขาถาม มาดูคำถามก่อนเลยเนาะเขาจะถามคล้ายๆเดิมเลยถามพลังงานยึดเหนี่ยวภายใน นิวเคลียสกับ ค่าพลังงานยึดเหนี่ยวต่อเลข มวลนะครับว่าเป็นเท่าไหร่ โอเค ทีนี้เรามาคำนวณหา binding energy กันก่อนเนาะ ก็ ก่อนคำนวณครูว่าอย่าเพิ่งก่อนต้องเขียนสมการนิวเคลียร์ก่อน นะครับ มันจะได้ง่ายหน่อย เลข 26 57 เนาะ จะต้องรวมกับพลังงานปุ๊บถึงจะเกาะด้วยกันได้ ด้านซ้ายมือของเราก็ต้องมีโปรตอน ครูขอเขียนเป็นอย่างนี้แทนละกัน 11 กับนิวตรอน 10 อย่างนี้นะครับ และที่เหลือเราต้องหาต่อว่าแล้วโปรตอนกี่ตัวนิวตรอนกี่ตัวอะไรเนี่ยดูจากเลขนี้เนาะมี 26 ก็ใส่ 26 ไป ที่เหลือก็คือให้เอา 57 ตั้งลบด้วย 26 เนาะมันจะได้เป็นจำนวนนิวตรอนภายในนิวเคลียสของเหล็กนี้นะครับ ก็ได้เป็นเลข 21 เนาะอ้าวไม่ใช่เลข 21 นี่หว่า 31เนาะบวกกันได้ 57 พอดี ประมาณนี้นะครับอย่างนี้พลังงานยึดเหนี่ยวจึงมีค่าเท่ากับ มวลโปรตอนบวกมวลนิวตรอนนะครับ แน่นอนมวลมีกี่ตัวใส่ไปให้หมดด้วย ลบด้วยมวลของเหล็ก แล้วคูณด้วย 931 นะครับ แล้วทุกคนก็เอาค่านี้ไปแทนในนี้ นิวตรอนแทนนี้ เหล็กแทนนี้นะครับ แล้วก็ไปคำนวณเลขมาให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วทีนี้เขาถามพลังงานยึดเหนี่ยวต่อ 1 นิวคลีออนมีค่าเท่าไหร่ก็เอาไอ้ค่าที่คำนวณได้นี่แหละเราหารด้วยเลข 57 นะครับ เอา 57 จากตรงนี้เนี่ยมาแทนในนี้นะครับ โอเคเนาะ ไม่น่ายากเท่าไหร่นะฮะ ส่วนใหญ่ก็ถามวนอยู่แค่นี้แหละนะครับ หรืออีกแนวหนึ่ง ก็คือให้สมการนิวเคลียร์มา เขาบอกเขียนตรงนั้นน่าจะดูยาก เขียนตรงนี้แทนละกันเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าจากสมการนิวเคลียร์เนี้ยเขาบอกว่า มันให้ อนุภาคเบต้ามา ประมาณนี้นะครับ คำถามคือเบต้าจะมีความเร็วเท่าไหร่ โอ้อันนี้ยากแท้เดี๋ยวดูเนาะว่ายากยังไง ก็ เขาบอกว่าไม่คิดผลของทฤษฎีสัมพัทธภาพนะครับ แต่ว่าเราต้องหาพลังงานจากทฤษฎีสัมพัทธภาพอยู่ดีเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่มีปัญหา ทีนี้มาดูก่อนพลังงานของอนุภาคเบต้ามีค่าเท่าไหร่นะฮะ พลังงานอนุภาคเบต้านะครับจะมีค่าเท่ากับ เดลต้า m คูณด้วย 931ยังเหมือนเดิมนะครับ ให้เอามวลด้านซ้ายตั้งลบด้วยมวลด้านขวา ซึ่งเป็นมวล ฟอสฟอรัสลบด้วยมวล ซัลเฟอร์ แล้วบวกแล้วลบอีกรอบกันลบด้วยมวลของ อนุภาคเบต้า แล้วคูณด้วย 931 นะฮะสมมติว่าคำนวณออกมาเสร็จแล้ว มันจะได้หน่วยเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ทีนี้ เนื่องจากว่าเขาถามความเร็วเนาะไม่ได้ถามพลังงาน วิธีหานะครับ พลังงานความเร็วของอนุภาคเบต้าจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2 mv ยกกำลัง2นะครับ ทีนี้มวล m เนาะนี่ อันนี้ก็เลข9คูณ10ยกกำลังลบ31กิโลกรัม v เป็นสิ่งที่เขาถาม e เดี๋ยวเราต้องหามานะครับแต่ทำไมครูไม่เอาเลขนี้เลยล่ะเพราะว่า หน่วยของเขาเนาะเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์แต่ด้านซ้ายมือของเราเป็นหน่วยจูล ดังนั้นแปลงอันนี้ให้เป็นจูลหน่อยเนาะ ก็สมมุติได้เลขอะไรไม่รู้คูณด้วย10ยกกำลังเมกะคือ10ยกกำลัง6แล้วก็ มันมีอิเล็กตรอนโวลต์อีกก็เป็นคูณด้วย 1.6 คูณ10ยกกำลังลบ19แล้วเราก็ค่อยได้เอาเลขนี้แหละเนาะไปแทนหา A เบต้าพลังงานของโพซิตรอนตัวนี้มาแล้วหาว่า V เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ความรู้เพิ่มเติมนะครับเผื่อใครแบบครูถ้าคิดแบบมีสัมพัทธภาพพิเศษทำยังไง ก็ยากมากนะฮะบอกไว้เลย เผื่อใครอยากรู้นะครับ ครูก็แนะนำว่าให้ลองไปศึกษาสูตรนี้มา ถ้าเกิดว่าเรายึดว่าเป็นหน่วยจูลเนาะ แกมมานะครับจะเป็น1ส่วน square root 1ลบ v กำลัง2ส่วน c กำลัง2ลบ1ข้างนอก mc square v ตัวที่ว่าคืออยู่นี่เองนะฮะคือ v ที่เราต้องหามาให้ได้ก็ ดูความยากแล้วครูว่าก็อาจจะยาก กว่าด้านสีแดงอาจจะยากกว่ากันเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่มันไม่ได้อยู่ในหลักสูตรม.ปลายนะฮะดังนั้นทุกคนจะ ignore สีแดงแล้วก็กดข้ามไปเลยก็ได้มีปัญหานะครับ ต่อไป เขาบอกว่าให้หาพลังงานที่น้อยที่สุดในหน่วยเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ในการแยกอนุภาคนิวตรอน1ตัวออกจากนิวเคลียสของแคลเซียม แล้วก็บอกไอโซโทปแคลเซียมมา2ตัวเลย วิธีทำเนาะ ให้เราเขียนสมการนิวเคลียร์ขึ้นมาก่อน ก็คือถ้าแคลเซียมเดิมทีมีพลังงานยึดเหนี่ยวที่ยึดอยู่ภายใน ปรากฏว่าไปดึงเขาออกมาตัวหนึ่ง ปุ๊บ มันจะมีนิวตรอนหลุดออกมาตัวหนึ่งเนาะให้รวมกับพลังงานที่โดนยึดเหนี่ยวระหว่างนิวตรอน ตัวนี้กับภายในนิวเคลียสในนี้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ต่อมาก็ไปเหมือนเดิมหาพลังงานมาเท่ากับ เอามวลแคลเซียมที่หนักแคลเซียม40ลบด้วยมวลของแคลเซียม39แล้วลบด้วยมวลนิวตรอน แล้วเลขทั้งหมดนี้คูณ931นะครับจุดอ๋อมีจุด5ด้วยฮะอันนี้ ปึ๊บ ที่เหลือแทนค่าเข้าไป แทนค่าเข้าไปแทนค่าเข้าไปนะครับประมาณนี้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก ต่อมานะครับ ข้อนี้ข้อสอบ entrance แสดงว่าต้องยอมเหนื่อยในการคิดเลขเยอะเลยนะฮะ อ่ะเขาบอกว่าโอ้รอบนี้ให้สมการนิวเคลียร์มาให้ผมบอกพลังงานด้วยโอ้สุดยอด ทีนี้เขาบอกว่าให้หามวลของลิเธียมให้หน่อยสิฉันหาไม่เป็นในหน่วย U ด้วยอ่ะ ก็ เราเอาสมการเคมีเอ้ยสมการนิวเคลียร์นี้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าครูดูแลเลขมันดุลได้พอดีเป๊ะเลย อ่ะ เดลต้า E ของเราจะเท่ากับ มวลแบเรียมเอ้ยโบรอน อ่ะบวกมวลนิวตรอน ลบด้วยมวลลิเธียม ลบด้วยมวลอนุภาคแอลฟา แล้วคูณด้วย 930 นะครับอ่ะเขาบอกว่าได้ 2.79 เท่ากับ มวลโบรอน 10.01294 บวกด้วยมวลนิวตรอน อยู่ไหนเอ่ย 1.00866 ลบด้วยมวลลิเธียม อันนี้เขาถาม เขาถามเนาะติดไว้ แล้วก็ลบด้วยมวลแอลฟา มวลของฮีเลียม 4 ก็คือ 4.0026 นะครับ คูณ 930 อ่ะ แล้วที่เหลือเนาะใช้ความสามารถในทางคณิตศาสตร์ของเราไปคำนวณมาเลยว่ามันได้มวลประมาณเลขอะไรนะฮะโอ้เลขมันติดกันเกินไปครูไม่สามารถประมาณได้แฮะ ทำนองนี้นะครับ ไม่น่ายากเนาะอ๋อแต่ครูเท่าที่ครูดูแล้วเหมือนมันจะพอตัดกันได้อยู่เนาะ อันนี้มันจะได้ 0.03 ถ้าแล้วก็ คูณ 10กำลังลบ2เนาะเพราะว่าอันนี้มันหลักร้อย ประมาณนั้น ใช่ไหมใช่ ประมาณนี้นะแล้วก็ย้ายเลขย้ายบวกลบคูณหารอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้มวลลิเธียมออกมา โอเคครูขอไม่คิดแล้วกันขี้เกียจคิดนะฮะอ่ะ โรงงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนแห่งหนึ่งนะครับมีน้ำมันเตา1ตัน โอเคได้ความร้อนมาเท่านี้ แล้วก็ถามว่าต้องใช้ยูเรเนียมกี่มิลลิกรัม ในการ สร้างพลังงานขึ้นมาเนาะด้วยปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชัน โดยที่เขาบอกว่าสมมุติว่ามวลของยูเรเนียมหายไป 0.1% ของมวลเดิมในปฏิกิริยา อ่ะ โอ้โหข้อนี้ยากเกินไปไหมเนี่ยครูว่ายากมากเลยนะเนี่ยอ่ะ ไม่เป็นไร วิธีคิดข้อนี้นะครับ ให้เราทำอย่างนี้ เขาตั้งใจให้เราใช้แค่สูตรนี้เท่านั้นไม่ได้ต้องการให้ใช้MU คูณด้วย931นะฮะ ทำไมถึงคิดแบบนั้นเนาะ ทุกอย่างเขาให้เป็นหน่วยมิลลิกรัมหมดและสังเกตว่าทั้งข้อนี้ไม่ได้ให้หน่วย U เลยแม้แต่อันเดียว ดังนั้นครูเลยให้เดาว่าให้ใช้สูตรนี้เนาะ อ่ะ พลังงานทีนี้เดี๋ยวเราก็แทนค่า E เนี่ยด้วยพลังงานความร้อนนะครับเพื่อเราไปหามวลออกมา ก็ลองแทนดูเลยละกัน ทีนี้เขาบอกว่าถ้า 1 กิโลแคลอรี่จะเท่ากับ 4.2 กิโลจูลแต่เขาบอกมาเป็นล้านแคลอรี่เลยนะฮะ ครูก็จะทำให้มันเป็น หน่วยจูลไปเลยละกันเนาะมันจะได้เป็นหน่วยกิโลกรัม ก็จะเป็น 1.5 คูณ หลักล้าน 10 กำลัง 6 เนาะแล้วก็คูณด้วย 4,200 จูลนะครับเนาะครูเอากิโลออกเอากิโลออกเฉยๆนี่แหละ ต่อมานะครับจะเท่ากับ m อันนี้คือ m ที่เขาถาม แล้วคูณด้วย3คูณ10ยกกำลัง8ทั้งหมดนี้ยกกำลัง2เพื่อหาหน่วยมวล m ออกมา ปึ๊บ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 ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดลองคร่าวๆเนาะมันจะมี3 2ตัวนี้ 0.5 อันนี้เหลือ 14 ก็จะออกมาเป็นเลขอะไรเอ่ย7คูณ10ยกกำลัง8แล้วลบด้วย10แล้วก็ลบด้วย16โอเคได้7คูณ10ยกกำลังติดลบ12นะครับ ทีนี้เราจะคิดเป็นหน่วยมิลลิกรัม นะฮะอันนี้หน่วยกิโลกรัมเนาะเราต้องการแปลงเป็นมิลลิกรัมให้ได้ก็จะเป็นเลข คูณ10กำลัง6เข้าไปก็7คูณ10ยกกำลังลบ6นะฮะอันนี้ ทีนี้ โอ้หน่วยมันเล็กมากเลยนะเนี่ย ทีนี้ต่อมานะครับเขาบอกว่าอยากรู้ว่าเราต้องใช้ยูเรเนียมกี่เท่าไหร่กันแน่เนาะ โดยที่บอกว่า มวลมันจะหายไป 0.1% ทุกครั้งซึ่งมวลยูเรเนียมจริงๆเราไม่ควรตอบเลขนี้ก่อนเนาะให้เราเอาเลข ให้คิดก่อนว่า ทำยังไงให้ 0.1 เนี้ยสลายตัวไปเป็นเลขนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราคิดแบบคณิตศาสตร์ธรรมดาเนาะ ก็คือให้เราเอาเลข7คูณ10กำลังลบ6เนี้ยคูณด้วย 100.1 หารด้วย100 เข้าไปนะครับก็จะได้เป็นคำตอบออกมาหน่วยมิลลิกรัมพอดี มีแนวโน้มว่าครูน่าจะคิด10ยกกำลังเนี้ยผิดไปหน่อยหรือไม่ก็เลขตรงนี้ผิดนะฮะ ก็ทำนองนี้นะครับวิธีทำ ไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับ <laughs> ข้อถัดไปข้อสุดท้ายสำหรับตัวอย่าง ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันคราวนี้เป็นฟิวชันบ้างเนาะวิธีคิดยังเหมือนเดิมนะครับมันจะบวกพลังงานด้านขวาเสมอมีอนุภาคโพซิตรอนหลุดออกมาด้วย สังเกตนะครับมวลโพซิตรอนกับมวลอิเล็กตรอนเขาจะบอกเป็นและเนาะแสดงว่ามวลมันเท่ากันนะฮะ ก็เขาบอกว่าให้หาพลังงานที่ได้จากไฮโดรเจนมวล1กิโลกรัมที่เกิดปฏิกิริยานี้นะครับ วิธีคิดเนาะก็ให้เราคิดว่าE เท่ากับ เดลต้า M มวลพร่องนี้คูณด้วย เลขนี้นะครับต้องคูณด้วย900เนาะตามที่โจทย์สั่งเท่านั้น เราไปคิดมาเนาะ มวลไฮโดรเจนแต่มี4ตัว ลบด้วยมวลฮีเลียม มีตัวเดียวแล้วลบด้วย2มวลของโพซิตรอน แล้วคูณด้วย900นะครับได้เลขอะไรให้ตอบเลยประมาณนี้นะครับ สังเกตเนาะเห็นไหมที่ครูบอกว่าโจทย์นี้มันจะแทบจะหารเนี่ยน้อยมากๆเลยนะฮะ ก็โดยปกติคุณครูที่โรงเรียนก็จะให้ทำแค่ประมาณข้อ 2-3 ข้อนี่แหละนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาคิดเลขเยอะเกินไปเนาะ อ่ะทำนองนี้นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับทิ้งคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ